ราเชนยังคงตามตื้อเทียนพิสุทธิ์เขาดักหน้าบริษัทฉัตรบันและพยายามฉุดเธอไปอ้างว่าเธอไม่ใช่เทียนตัวจริงแต่เป็นใครบางคนที่มาสิงร่างอยู่เทียนพิสุทธิ์ขัดขืนและร้องขอความช่วยเหลือจนฉัตรบันรีบกลับมาช่วยและสั่งให้รปภ.จับราเชนส่งตำรวจราเชนยังโวยวายยืนยันว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เทียนเป็นผู้หญิงคนอื่นที่มาสิงอยู่ในร่างเทียนข่าวการถูกจับของราเชนทำให้เอกและยาใจตกใจจนเอกต้องรีบไปประกันตัวราเชนกลับมาในสภาพคอตกถูกเอกต่อว่าที่ทำอะไรไม่คิดส่วนยาใจก็มองเขาด้วยทั้งความห่วงและทั้งขุ่นเคืองขณะเดียวกันเทียนพิสุทธิ์ยังกังวลเรื่องกำไลที่เธอเห็นบนข้อมือของฉัตรฉายเธอแอบเข้าไปเปิดตู้เซฟของฉัตรฉายและพบกำไลทับทิมซึ่งเหมือนในความทรงจำของลิตาความแค้นจึงก่อตัวขึ้นเทิดไทยเองก็ไม่หยุดเคลื่อนไหวเขาพยายามหาผลประโยชน์จากซัพพลายเออร์แต่ถูกปฏิเสธและเสียหน้าเลยสั่งให้ลูกน้องจัดการเก็บฉัตรบันขณะเดียวกันฉัตรบันก็ประสบอุบัติเหตุรถเบรกไม่อยู่ราเชนและยาใจมาเจอกันโดยบังเอิญในร้านเหล้าหลังจากราเชนช่วยเธอจากชายแปลกหน้าทั้งคู่ดื่มด้วยกันและในคืนที่ราเชนเมาหนักเขาเผลอเรียกชื่อเทียนแต่กลับกอดจูบยาใจจะเลยเถิดเช้าวันถัดมาราเชนเสียใจคิดว่าเป็นเพียงความเมาส่วนยาใจเจ็บปวดที่รู้ว่าไม่ใช่ความรักเทียนพิสุทธิ์ช่วยลุงบุญและขวัญชัยทำความสะอาดบ้านอย่างตั้งใจจนถูกชมว่ามีความคล้ายคลึงกับลิตาทำให้ลุงบุญน้ำตาซึมคิดถึงลูกสาวเธอปลอบว่าจะดูแลลุงบุญแทนลิตาเองด้านฉัตรบันเขากลับมาพร้อมเทียนพิสุทธิ์และยอมรับต่อวุฒิอย่างเปิดเผยว่าเธอคือภรรยาสร้างความตกตะลึงให้เพื่อนแต่ก็ยืนยันในความรัก ที่บ้านลุงบุญเทียนพิสุทธิ์ทำอาหารเหมือนฝีมือลิตาลุงบุญปลื้มใจจนร้องไห้และมอบกล่องไม้โบราณให้เมื่อเปิดออกเธอเจอพระเครื่องที่แผ่พุทธคุณจนหน้าซีดรีบส่งให้ฉัตรบันถือแทนทันใดนั้นวุฒิได้รับโทรศัพท์ด่วนว่ามีศพถูกพบในป่าหลังโครงการคืนนั้นเทียนพิสุทธิ์หวาดกลัวการพลัดพรากฉัตรบันสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันและคิดถึงการแต่งงานแต่เขากลับฝันร้ายเห็นลลิตาขณะตรวจไซต์งานได้เกิดเหตุไม่คาดคิดมีคนงานถูกผีเข้าสิงตะโกนว่าตนถูกฆ่าฝังดินและชี้หน้าเทียนพิสุทธิ์ว่ามึงก็เหมือนกูก่อนจะหมดสติลงท่ามกลางความตกใจในเหตุการณ์นี้ทำให้มีตำรวจมาเชิญตัวฉัตรบันไปสอบสวนทันทีเพราะศพที่พบเชื่อมโยงกับคดีเก่าที่เคยลอบยิงเขาจากนั้นฉัตรบันและเทียนตัดสินใจกลับกรุงเทพเพื่อความปลอดภัยของทั้งคู่ก่อนกลับทั้งสองไม่ลืมว่าไปลาลุงบุญและบอกข่าวดีของทั้งคู่แต่ระหว่างทางกลับได้เจอกับคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบทั้งคู่จึงจอดรถและรีบวิ่งหนีเข้าวัดในขณะกำลังจะเข้าไปหลบซ่อนในวัดวิญญาณของลิตาก็กระเด็นออกจากร่างเทียนทำให้ต้องหาหนทางกลับเข้าร่างใหม่อีกครั้งเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปลิตาจะยึดร่างเทียนได้สำเร็จอีกครั้งหรือไม่และใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์วุ่นวายทั้งหมดห้ามพลาดผีตาโขนออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลาหกโมงเย็นทางช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดดูย้อนหลังที่แรกได้ที่ True ไอ ดี
ตายสักกี่ครั้งก็ยังยืนยันว่าฉันรักเธอ ความรักฉันไม่มีวันเปลี่ยนไปฉันให้สัญญา จะเป็นคนนี้